ร้อนแจ้งตำรวจจับพี่พี่มีเงินแดง
ได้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 ไม่มีปัญหาแล้ว
เฮ้ย
พี่เข้าไปในคุกเดี๋ยวพี่ก็ชวนตำรวจคุยเล่นอยู่แล้วไม่มีอะไร
อันนี้เดี๋ยวผมพี่ไปตี
ครับเลยครับเลยครับเลย
พี่ตามผมมา
ตามไป
อย่าวิ่งดิเสียทรงเอาไม่เอาไม่เลยไม่ได้จุดรถเลย
โอเคโอเค
มันเสียเลิกมันเสียเลิกมันเสียเลิกเดี๋ยวมันตีไม่ติด
โอ้ อ๋อเสียทรงเหรอได้ได้ได้
ใช่
เดินตามนะพี่เดินตามเท่ๆนะ
เออเดี๋ยวมันเสียเลิก
เออโอเคโอเคได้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 
ไม่ได้ไม่ได้
ตีตรงไหนบอกด้วยกูจะได้หยุดทัน
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวขวาเดี๋ยวขวา
โอเคโอเค กด E เนี่ยนะ
ฮะ
กดอะไรกด E ป่ะ
กด E กด E
แล้วกดอะไรต่อ
กด E แล้วพี่ไปที่อาวุธอ่ะ เห็นปะถ้าจะอ่านที่สามถ้าจะไม่ผิด
อ่าฮะ อันอันที่เท่าไหร่อะ
แล้วไปที่มีดใหญ่
เดี๋ยวนะอันที่สามใช่ไหมอาวุธเหรอ
ใช่มันอยู่หมวดอาวุธอ่ะแล้วก็ไปที่
นะ
ไอ้
อันไหนคือมีดใหญ่
เคทุกอย่างอะ มีดใหญ่คืออ่ะมีดใหญ่ๆอะไม่ใช่มีดพับอ่ะ
ชิบหายละ ไม่เห็น
เก็ตปะ
ไม่เห็นเขียนอะไรเลย
มันจะมีเขียนอยู่ว่าเค ไอคลิปอะไรเคอะไรอย่าง เคอะไรเอฟอีอ่ะ
มันมันอันที่เท่าไหร่อันอันอันที่
อันนี้อันนี้ห้า
ห้า อันที่ห้าใช่ป่ะโอเคได้
ใช่ ใช่กดค้างเลย ถ้าไม่ติดพี่คือเทพเจ้าถ้าพี่ไม่ติดพี่ผมยิงแค่นั้นแหละ
ไม่ ครับกดอะไร
กดทางขวามือ ในรูปกล่องเห็นปะจะมีคำว่า craft F R A F T
อ๋อโอ เคแล้วเห็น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 แล้วกดครับใช่ป่ะ
ไอคิมอะ
ใช่
ถ่ายทอดสด
เอาแล้วก้มแล้ววะก้มแล้ววะ
มันยังไงก็ติดป่ะ
ไม่ติดครับโอกาสแค่สามสิบเปอร์เซ็นต์
ไม่พี่ว่า
อ้าว
พี่ว่าสบายสบายนะ
ใครจะอยากไล่ใครจะอยากไล่คันนั้น
เฮ้ย ถ้าไม่ติดโดนผมยิงนะ
อืม
ฮะ
ถ้าไม่ติดโดนผมยิงนะ
สบายมึงเตรียมปืนไว้เลย
มันเหมือนมันบั๊กครับ
หมอเป็นไงบ้านบ้านนี้
แล้วเดี๋ยวผมไปดูแบบนะ
โอ้โหก็ไม่รู้ไงมันขึ้นไม่ได้ เราลองลองชนดูก็ได้ครับ
เฮ้ย
อ๋องั้นไม่เป็นไรไม่เป็นไรงั้นไม่เป็นไรครับขอบคุณ
ให้ฟังเสียง
เฮ้ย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 
มากครับผม ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
อะไรอะไรหมอ
เฮ้ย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 
อะไรหมออะไรหมอ
ขอบคุณมากครับ
ตีติดเขาตีติดว่ะเขาตีติดว่ะ ผมว่าเซอร์บัก
เอ้ยเหี้ย ยิงบอกกูด้วยดิโอ้โหไม่กูรู้ตัวเลย
แล้วนะผมขอไปดูบ้านแกงครับ
โอ้โหยิงไม่บอกไม่กล่าว
ไหน
ได้ยิน
ไม่มี
ยายบอกท่านมีตังค์ในบัญชีไม่ถึงสิบล้านห้ามมาจีบเขาบอกเขามีเยอะกว่านั้น
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขั้นแรกนะขั้นแรกพี่ต้องมาดูก่อน
ฮะ
พี่มาที่หมวดชิ้นส่วน กด E
กด E
ไปที่หมวดชิ้นส่วน
เออเสกมาเปล่า
หมดชิ้นส่วนอ่ะ
มันต้องตีอะไรวะ
ทิป
อ้าวชิบหาย
ปูนสิบถุง
อ๋อนะคืออันนั้นหมวดบูปินหมวดชิ้นส่วน
อ๋อเอาเหรอ ชิ้นส่วน
พี่ต้องไปตัดไม้ว่ะต้องไปตัดไม้นั้นก่อน
ไม่ไม่พี่เอาอย่างอื่นก็ได้พี่แค่
แล้วจะไปไหนต่ออ่ะ
อ่ะ
พี่แค่ถามเฉยๆว่าอะไรมันตีแรง
ใช่เหรอเออมีไอ้ขวานนะห้าขีดแต่มันต้อง
เราแหละจะพาหลานชายไปไหนต่อ
เวลาล้มอ่ะพี่เห็นคนล้มป่ะ
อืม
เขาตีกันจบหรือยังอ่ะ
เวลาคนที่แบบนอนดิ้นเวลาปืนยิงอ่ะ
อืม
จะนอนดิ้นใช่ไหม
ดูดีกว่า
อืม
ขวานจะสามารถซ้ำได้เลย
ทำได้
จะมีขวานกับไม้เบสที่สามารถซ้ำได้
เอาไม้เบสดีกว่ามั้ง
อาวุธ มีดมีดก็ซ้ำได้ พวกตระกูลไม้อ่ะไม้ถ้าแบบคีคีที่เดียวก็ตายไม้อ่ะ
คิดที่จะตายเลย
ไม้เวลาเล็งหัวแล้วตีเข้าหัวทีเดียวตายนะ
ไม้กอล์ฟนี่แรงมั้ย
ไม้มันไม้มันตีพอๆกันหมดเลยมันอยู่ที่
ฝีมือ
ข้อดีข้อเสียข้อข้อเสียผมไม่รู้แต่ข้อดีคือผมรู้ ไม้เบสไม้เบสอ่ะโอกาสคีอ่ะสูง
ไอ้ขวดไอ้ขวดหลามนี่คืออะไรอ่ะ
ไม้กอล์ฟ ไม้กอล์ฟ ไม้กอล์ฟตีได้ไกล ไม้พูตีเร็ว ปาก
อ๋อ
มันปากฉลามปากฉลาม ปากฉลามนี่ก็รู้สึกเหมือนจะไม่ค่อยยาก หรือเปล่าวะ
ผ้าพันแผลนี่คืออะไรวะ
อ่ะงั้นพี่งั้นไม่ตีปากฉลามไหนไหนไหนมีบูปินอยู่
อ่ะลองลองตีแบบง่ายๆแล้วกัน
มานี่มานี่
ไหนไหนไหน
ไม่เห็นเหรอ
อยู่ไหนอ่ะ
เนี่ย จะจุกมันอยู่แล้ว
อ๋อเห็นแล้ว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 
ตอนนี้พี่มีน้ำหนักในตัวอะไร
น้ำหนักในตัวดูยังไงวะ
เปิดกระเป๋ามาจะมีทางซ้ายล่างอ่ะยี่สิบแปดจากสามสิบอะไรเงี้ย
เอ่อสี่จุดสาม
โอเคเลยแบบ พี่ตีนี่ก่อนเลย
ตีนี่คืออะไร
พี่เห็น ไอ้นี่ปะ เออกระป๋องแก๊ส
กาป๋องแก๊ส
แก๊สกระป๋อง
กาป๋องแก๊ส
อันที่สองหัวชิ้นส่วนอันที่สอง
อันที่สองใช่ไหม
ใช่
กดคราฟโตะนะ
ครับตกครับ
ไป
เหมือนเดิมไม่ติดโดนยิง
ไม่ติดโดนยิงเมื่อกี้กูติดนะแต่มึงยิงกูนะ
บอกผมเลย ฮะเมื่อกี้ปื้มลั่น
เอ่อ
ติดปะ
ติดว่ะ
นี่
เอาจริง
พี่ใส่ไหมน้องพี่ไปไหนแล้วอ่ะ
แล้วไงต่อ
น้องน้องพี่ไปไหนแล้วอ่ะ
ๆในตัวมีไอ้นี่ใช่ปะมีปะอันนี้โกหกหรือพูดเรื่องจริงเนี่ย
แป๊บนึงนะ
มันถ้ามันดังเป้งอ่ะถ้ามันดังเป้งคือแตกแต่ถ้ามันดังฮูปอะคือติด
เอาถามจริงๆถามไม่ได้เหรอ
ติด
จบลี
เนี่ยอยู่ที่ตัวเนี่ย
ในตัวมีในตัวมีแล้วใช่ปะ
กระป๋องแก๊สเนี่ยอยู่ที่ตัว
โอเคต่อไปไอ้นี่
ถ้าผมพูดเล่นน่าจะถามนะ
ต่อไป หัวพ่น
ผมพูดเล่นนะ
บนไฟ
โหพ่นไฟ เอาเป็นกระป๋องพ่นไฟไม่ได้มันเท่กว่านะ
อ่ะฮะ
เปล่าเปล่าเปล่า
เจ๊ไงมันต้องรวมต้องรวมทีละอันต้องรวมทีละอัน
อ๋อมันต้องรวมด้วยเหรออยากได้กระป๋องพ่นไฟมันเท่อะ
ร่วมเกมดีพี่ร่วมเกมดีเราต้องอย่าเพลดีเอาดีเดียวเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวได้แล้วเดี๋ยวได้แล้วเดี๋ยวจะได้ อันที่สองอันแรกเลย
สีฟ้าๆเลยครับ
ของพ่นไฟ
อันนี้กดได้เลยใช่ป่ะ
ใช่เลย
อันแรกเลยใช่ป่ะหัวพ่นไฟนั่นนะ โอเค เพลงว่ะมันเพลงว่ะดังเพลงว่ะ
มีกระดาษอยู่แผ่นหนึ่งเอาไหม รับไหม
เรียบร้อย
เดี๋ยวที่เดี๋ยวนี้
จากที่จะงอ
<laughs> ชักดิ้นชักงอเลยกู
ไอ้ตู้ที่ ที่จะทำทำพี่พี่ก็จะมีแต่ไปทำ
ยิงกูเสียทรงเลยนะ
อยู่ไหนเนี่ยโอเคขึ้นมาละ
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
อันนี้มีกระดาษหรือเปล่า
เออกดขายไปทีได้ปะ
ฮะ
เอ่อมันมัน
ได้ไหมจะรับกระดาษ
ขับไปเลยขับไปเลยของผมเหลือ
ไม่มีไม่มี
ได้แล้วอ่ะ
เออ ต่อไปครับไอ้กระป๋องแก๊สเห็นปะ
ครับครับ
ต้องคราฟอีกเหรอ
กระป๋องแก๊สพ่นไฟชิ้นที่สาม
ชิ้นที่สาม
อ่ะฮะ
แป๊บแป๊บ
กระป๋องแก๊สพ่นไฟชิ้นที่สาม
ถ้ามาแตกชิ้นเนี้ยบอกเลยโคตรเจ็บใจแค่นั้นแหละต้องคราฟใหม่แต่ต้นอ่ะ
จริงเหรอต้องคราฟใหม่ตั้งแต่ต้นเลยเหรอ
ต้อง ใช่
เอาว่ะแม่งเอาเรื่องว่ะ ไม่สนุกเลยมันเพ้งว่ะ <laughs> ดังเพ้งแบบดังมากอะดังแบบเหมือนแบบว่า
นั่นแหละ
แบบสะใจอะ
นี่อะไรนะ
เรียบร้อยโอ้ยโอ้ยหมุนหมุนไอ้เหี้ยตกแบบเลย
องเนี่ยหลุดบ่อยเวลามาเล่นแต่ตอน
เอาหาย
ไอ้มิวมึงยิงกูตกแบบ
<laughs> อยู่ไหนอะเนี่ย
มึงยิงกูตกแบบเลยนะ
<laughs> เอาหายหาไม่เจอ
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
เอ้ยหาจริง อยู่ข้างบนเนี่ยโอเค
ฮัลโหลพี่ Maeosom
ว่าไงเอ่ย
ใครอ่ะ
เด็กใหม่ครับเด็กใหม่
ไม่ได้อยู่กับเยลใช่ไหม
เฮ้ย โอ้โหร้อนแรงสัตว์ เฮ้ยนี่กู
ข้างบนที่ขี่เป็นอาวุธกันเลยไงเนี่ย
โคตรร้อนแรง
ไปไปไปครับไม่ครับไม่ครับไม่
ครับใหม่ครับใหม่
เฮ้ยเกินไป
ขายเช่าปืนครับ
ยิงขีปนาวุธหรือไงวะ
ครับอะไรครับไอ้
ที่อะไรกูขับ
พี่สาว
พ่นไฟ
รถผ่าน
เอาไหม
กระป๋องอะไร
ตะกี้
ครับ
เนี่ยนะ
ไอ้สัตว์ตกใจ
เออ
ครับใหม่อะ
หมด
แกกระป๋องใหม่แกกระป๋องแล้วผมเปิดไฟใหม่
เนี่ยขับรถเห็นมันระเบิดตอน
อ่ะพี่
เริ่มขอแบบ
หลังคาเลย
สายไหมเหรอ
ทีครับแบบทีเดียวติดเลย
Let's go มา
ป่ะเอาของ
เอ
เฮ้ยโอ้โห
สองร้อยเดี๋ยวไปดูก่อนนะ
อ อีกทีนึงอีกทีนึง
แม่ง เดินชน
อันนี้ครั้งนี้เป็นอะไร
ตกใจหมดเลย
อร่อยตุนไว้ตั้งนานก็ไม่มา
เอาเอาอีกอย่างอีกอย่างหนึ่ง
ตุนไว้นานนาน
เอาแล้วครับติดตื้อจูด
มันจวดไหม
จูด
มันจวดนะมันจวดจวดอีกแล้วป่ะ
เออต่อเลยต่อเลยอย่าหยุดอย่าหยุด
พี่ว่ามันง่ายเกินไปว่ะ
เฮ้ยเจ็ดโจ้ต้องมี
มันไม่ค่อยท้าทายมันไม่ค่อยท้าทายอ่ะ
อยู่เฉยอยู่เฉยเดี๋ยวคิดให้
พี่ว่ามัน
สอง
เออ
ง่ายอ่ะ
ร้อยเจ็ดสิบหก
เออ
ว่าเขาให้เปอร์เซ็นต์เยอะเกินไปเว้ยจริง
ลืม
เรทปกติเลยนะพันสาม
เออ
สบายว่ะ
ปกติเบาๆอ่ะ
เรียบร้อย
<laughs> สบายว่ะ
เออ เออ
ใช่ครับ
ต้องงี้ดิวะต้องงี้ดิวะ
ไม่เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ตรงนี้ก็ได้ครับพี่สายไหม
มันมันมีอะไรเข้าตัวกูรู้ไหม กระสุนมึงเต็มตัวไป
เหลือ
พี่สายไหมรับเพิ่มอีกไหม
หมดเลย
เหลือ
อะไรเนี่ย
ถ้ารับเพิ่มน้องจะไปหามาเพิ่มเพิ่ม
พอครับ เหลือแร่เด็กพอ
ขนมปังปิ้ง นะขนมปังปิ้งทำไมเต็มตัวกูอะ
ใช่ใช่ ถ้ามันตีไม่ติดจะให้ขนมปังไม่ค่าตอบแทน
ฮะ
เลขห้าร้อยหนึ่งครับ
นี่แหละถ้ามันตีไม่ติดจะให้ขนมปังมาค่าตอบแทน
เป็นงี้เหรอ
พี่เอาพอปะเอาเอาสักรอบไปอีกสักรอบไป
นอนเหรอ
เมื่อกี้กี่อันสี่อันใช่ไหม
ว่าเดี๋ยวมึงต้อง
ขอบคุณนะครับ พี่สายไหมอยากได้เพิ่มไหม
ตื่นนะ ใช่ปะ
รับเรื่อยๆเอาอีกแล้วนะรับเรื่อยๆคำนี้อีกแล้ว เดี๋ยวมีน้องโทรไปบอกก็บอกไม่มีอะไรนะ
เพราะพรุ่งนี้แม่กับพี่ตื่นเช้า
ได้เลยครับ เจอกันนะครับ
มันต้องยาแพลว
ไปไปไป
เอาเอาติดดิมันขนาดติดยาขนาดนั้นเลยวะ
พี่สายไหมตีอะไรอ่ะ
ใครอ่ะเป็น เพื่อนพี่ผู้บอก
พี่ดาบเลขอะไร
เอาแม่น้องมี
พี่ดาบอะไร
ใช่ป่ะ
พี่ Maeosom เลขอะไร
น้องมีสิบอันไม่ได้ใช้เลยอยู่ในคลังนู่นนะ
คนคนอะไรอ่ะ
อันนี้อันนี้แร่ทองไอ้แร่ดิบไปหมดเลยนะ
เพิ่งเป็นอะไร
แร่ดิบ
เพื่อนเพื่อนคุณข้าบุกว่ะ
โอเค
ใคร
อ่ะคุณเป็นเบบี้เหรอ
เท่าไหร่อ่ะ
เอาเลยครับ
ไม่ได้ลุกอ่ะดิ
ยากใครก็จะทำกัน
ลูกอ่ะน้องเอาไป
ไม่ได้ลุกอ่ะดิอ่ะ
ไม่เงี้ย
ครับก่อนก็ได้ยาสวยครับ
อ้าวฮัลโหล
เออดูแป๊บ
พี่กลับ
ยิ้มมาดิยิ้มมาดิ
ไปไปในเมืองดีกว่าปะยิม
เฮ้ยเฮ้ยคุณผู้หญิงผู้หญิงผู้หญิงอย่าดิผู้หญิง
อาจจะไปฟิล์มจะไปเหรอ
ยี่กูไปกดเลยที่ก่อนไม่รู้
พอหยามนี่ทำอะไรได้นะครับ
อะไรนะครับ
พอหยามนี่ทำอะไรได้ครับ
พอย
โอเคครับ
หยาบพอหยาบมาได้เงินแดงนะครับแต่ต้องมีบัตร ศูนย์วิจัยก่อน
อืม
เนี่ยอยู่กระดาษแล้วเนี่ยฟิล์มมาดิเอาผ่านสีฟ้าน่ะ
แล้วมันต้องไป process ก่อนใช่ไหม
ใช่ครับมันต้องโพสต์แต่มันจะเป็นแบบที่แปลกๆอ่ะมันเป็นของผิดกฎหมาย
อืม แล้วรู้ไหมครับว่าไปโคตรงไหน
อันนี้ผมยังไม่รู้เหมือนกันครับมันเป็นจุดลับอ่ะแอดยังไม่บอก ต้องคำถามรู้ได้บางคนเขารู้เขาก็บอก
เลขห้าร้อยหนึ่ง
โอเคครับขอบคุณครับ
โอ้ยเสียดายไปอันหนึ่งเลย
เฮ้ย
กำลังกดมอบ
มีบุญ
กูตายกูตาย
เดี๋ยวโดคนนี้ก็แบบเขามาเงียบอ่ะคนนี้เขามาขึบว่ะ
ขอบคุณครับ เดี๋ยวน้องไปตั้งใจทำงานหามาให้พี่สาวก่อน
เฮ้ย เขามาตึงว่ะ
เจอกันครับผม
เปิดอันติว่ะเปิดอันติ
เปิดเตี๋ยเอ้ยเดี๋ยวเอาให้เดี๋ยวเอาให้อยู่นั้นก่อนอยู่นั้นก่อน ถ้าติดนี่แคปโชว์กลุ่มเลยนะครับ
ขึ้นรถเท
เฮ้ยวันนี้บิวเค้กพาไปติดมีดติดสองอันอะไรเงี้ย
ได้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 
แคปโชว์ลงกลุ่มเลยนะ
ได้ได้ไม่ต้องห่วง แคปกดเลย
ไปด้วยดิไปด้วย
บอกทุกคน รออันนี้รอของผมหมดตู้เลยนะ
หมดเลยนี่หมดเกลี้ยงเลยหมดตู้เลย
หมดเกลี้ยงเลย
ได้เดี๋ยวไปฟาร์ม
เหลือเลขเหลือเลขพันหนึ่งทองแดงหมดแล้วทองอีกร้อยกว่า มานี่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  พี่แมวชมพู
อยู่นี่อยู่นี่ ชื่อกูเปลี่ยนไปตลอดรู้สึกอะ แมวจี้บ้างอะแมวน้อยบ้างอะแมวชมพูบ้างอะ แล้วก็แล้วก็กดกดได้เลยเหรอ
อ่ะกดได้เลย
กดหมวดอาวุธนะนะ
กระบอกช่วยกันลุงยิงกัน
วอจบเลยวอที่ไหนพี่หรือว่าที่นี่
เว้ยเอาเว้ยเอาเว้ยเฮ้ยของใครอ่ะออกคนของหนึ่งแจกหมด
ไม่เอาอ่ะ
กดที่ขวดพ่นไฟนะ
เฮ้ยไม่ใช่
กดที่อะไรวะ
ไปที่ไอ้ที่เอาหมวดอาวุธอะแล้วก็ไปที่บอทเทิลอะหมวดอะอันที่
เดี๋ยวแป๊บนะ
อันที่เจ็ดอะ
หมวดเอ่อหมวด
ฮัลโหลครับมาแล้วครับ
อันที่เท่าไหร่นะ
โอ้พี่พวกพี่ยิงอะไร
อันที่เจ็ด
เอ้ยมันต้องคราฟไอ้แก้วแก้ว
เหรอ
ไอ้นั่นน่ะแก้วหลามอ่ะ
แก้วอ๋อเหรอ
ใช่
อ๋อผมลืมแก้วหลอมนี่หว่า
แก้วแก้วหลอมแก้วหลามอะไรวะ
อ่างั้นไปงั้นไปครับผมไปครับ